สิ่งอื่นใดขอบคุณเจ้าของบริษัททั้งสองท่านครับผมขอบคุณครับผม นะครับ ตัวผมเองก็มีโอกาสได้ เป็น ทีมผลิตเพลงของทั้งสองบริษัทนะครับ เพราะฉะนั้นในค่ำคืนนี้ก็ขออนุญาตถือโอกาสนี้เชิญชวนท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับผม ร่วมร้องเพลงเหล่านี้ไปด้วยกันนะครับ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับจั๊กครับผม
ขอบคุณพี่เสือมากๆนะครับ ก็ ก่อนที่เราจะไปฟังเพลงนี้นะครับ ผมขออนุญาตสักอย่างหนึงนะครับ ผมอยากเห็นทะเลดาวครับผม
ขอบคุณนะครับจั๊ก ในฐานะที่เป็นคุณพ่อคนหนึ่งครับผม เชิญชวนคุณพ่อทุกท่านในที่นี้ร้องเพลงนี้ไปด้วยกันดังๆครับผม